รถเล่นก่อนเลย
ก็เรากำลังจะไปที่แหลมพรหมเทพครับ ก็เลยมาแล้วอยู่ข้างหลัง แต่จะพาขับรถเล่นก่อนดูวิวครับ Gonna show you the view of nearby แหลมพรหมเทพ
พาไปจุดชมวิวกังหันลม
เออไป
กังหันลม แค่ระหว่างทาง
เอาครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนแล้ว
แหลมพรหมเทพครับ
แหลมพรหมเทพ
นี่แหละฮะ ถ้าหากมาจังหวัดภูเก็ตต้องมาที่นี่ฮะ ถ้ามาไม่ถึงที่นี่ก็แสดงว่า
มาไม่
ได้ และตอนนี้HugAsiaถึงแล้วครับ
นั่นนะครับเราจะเดินไปกิน ไม่ใช่เราจะเดินไปที่ไอ้ตรงแหลมๆนู้น
นี่ให้เขาดูหน่อยแค่นี้ครับ แล้ว
ไม่ค่อยมีใครเดินลงไปนะ
ลงครับลงแต่ต้องเป็นตอนเย็นนะแดดมันร้อนไงตอนเนี้ย
อ๋อ แหลมพรหมเทพครับ
นู่นคือประภาคารกาญจนาภิเษกแหลมพรหมเทพ ประภาคาร ไฮไลท์ของเราวันนี้ one day trip ทั้งวัน
จบที่นี่ครับ finish point ลงไปเนี่ยข้างล่าง
ปกตินะเขาจะนั่งประมาณ5 โมง ข้างล่าง
นี่ก็
ร้อน
ตอนนี้5 โมงแล้วนะ
แดดยังดีนะ6 โมง
กำลังจะเดินลงไปครับที่แหลมพรหมเทพครับ
นี่ไง คือปกติเนี่ย คนส่วนมากที่มาเนี่ยเขาจะอยู่แค่ตรงเนี้ยจุดชมวิวตรงนี้
เออ
แต่เดี๋ยวผมจะพาHugAsia ลงไปถึงปลายแหลมเลยครับเนี่ยให้ดูเลยฮะ หน้าปลายแหลมพรหมเทพ
ไป
ลุย มากับHugAsia
ต้องสุด
ต้องสุดใช่ไหม
ระวังนะครับ Be careful แผ่นดินไทยครับอยู่ตรงนี้
ใช่ข้างหน้าเราก็คือเกาะแก้วเกาะแก้วพิสดาร สามารถนั่งเรือไปได้
และนั่นคือสำนักสงฆ์ครับ Temple ที่จะสามารถมองแหลมพรหมเทพได้อีกมุมนึง ก็สวยเหมือนกันครับ จะอยู่ ถึงก่อนแหลมพรหมเทพนะ เป็น another viewpoint but now we are walking to how can I say the best viewpoint at แหลมพรหมเทพ Promthep Cape โอเค
ปกติเขามาตอนเย็นนะ
ครับตอนนี้ผมก็อยู่ จุดที่สวยที่สุด จุดแหลมที่สุดของแหลมพรหมเทพที่ทุกคนเขาก็จะเดินมากัน แต่ ในอีกมุมหนึ่งครับ พอเราย้อนมองกลับไป และนั่นก็คือ แหลมพรหมเทพ ทุกคนก็เขาก็จะอยู่บนนั้นใช่ไหมพี่
ใช่ครับนี่
ดูพระอาทิตย์ตก
คือส่วนของปลายเราเดินลงมาครับ
ยืนดูพระอาทิตย์ตกที่จุดนี้
ครับ
ทุกคนจะแห่ดูที่นู่น แต่ที่ไหนได้ครับ พอเรามองย้อนขึ้นไปมันกลับสวยมาก เนี่ยกับเขาช้างเผือกนะ
ปลายแหลมสุดเนี่ยปลายแหลมสุดเนี่ยมาดู เนี่ยตามมาเลย เนี่ยในที่แผนที่ประเทศไทย ที่เราจะเห็นตรงแหลมพรหมเทพที่มันเป็น จังหวัดภูเก็ต ที่นั่นแหละครับ แหลมพรหมเทพ ในแผนที่ประเทศไทยที่เราสามารถมือชี้เนี่ย
นี่มันแหลมๆหน่อยนะ
ใช่ครับเนี่ย เป็นรูปด้านขวานใช่ไหมแล้วมันจะมีนะ
แหลมๆออกมาหน่อย
นี่แหละ นี่แหละนี่ ดูเลยครับ
นี่ครับจุด แหลมที่สุดแล้ว ของประเทศไทยเขา
นี่ครับ
นี่ครับ สุดยอด ลองมองย้อนกลับไปดู
ข้างหน้าเนี่ย
แหลมพรหมเทพอยู่นู่น
แนะนำแล้วยัง
นั่นคือเกาะ แก้วพิสดารครับ
นั่งเรือจากหาดราไวย์ได้นะฮะ
เกาะแก้ว Island You can connect the boat from Rawai Beach เกาะแก้ว
เงียบสงบนะ
บนเกาะนั้นมีรีสอร์ทไหมไม่มี
ไม่มี
โอเค ขอฝากไว้แค่นี้ครับ ก็ติดตามกบเคโลทีวีได้ด้วย ที่ Channel
กบเคโรทีวีครับ KOB KERO
โอเคครับ
TV <laughs> ก็ โอเคครับ กับฮักเซีย
Say goodbye ครับ from Promthep cape Phuket Thailand.